รถเมล์คะนึงนิจเผยภาพน้องคิดใส่ชุดไทยหล่อละมุนมากสำหรับรถเมล์คะนึงนิจนักแสดงสาวชื่อดังที่ในตอนนี้มีทายาทมาเป็น แก้วตาดวงใจชื่อว่าน้องคิดซึ่งที่ผ่านมาเราจะได้เห็นโมเมนต์ความน่ารักของแม่ลูกคู่นี้กันอยู่เป็นประจำอยู่ทาง IG ส่วนตัวโดยล่าสุดรถเมล์คะนึงนิจได้ออกมาเผยภาพความน่ารักของน้องคิดในชุดไทยวันสงกรานต์พร้อมระบุข้อความเอาไว้ว่า สุขสันต์วันสงกรานต์สวัสดีปีใหม่ไทยครับทำเอาบรรดาแฟนคลับและพี่ๆเข้ามาคอมเมนต์กันอย่างมากมายชื่นชมในความน่ารักแบบรัวๆต่างชื่นชมและหลงรักน้องคิดกันมากมายอาทิน่ารักมากครับเป็นต้น ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ